สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชุติการ นุตโล เลขที่ 8 ปวส 1/2 การบัญชีค่ะ วันนี้จะมาทำผลิตภัณฑ์จากเปลือกส้มค่ะ เทียนหอมจากเปลือกส้มค่ะ
วัสดุอุปกรณ์นะคะ 1 แก้ว 2 ช้อนค่ะ 3 เทียน 4 ส้ม 5 ถ้วยค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะ 1. ปอกเปลือกส้มค่ะ 2 นะคะนำเทียนมาหักเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ 3 นะคะนำเทียนที่เราหักไว้มาละลายใส่ถ้วยค่ะ ขั้นตอนที่ 4 นะคะนำเปลือกส้มที่ปอกไว้ไปใส่ในเทียนที่ละลายไว้ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะนำไส้เทียนที่เราเตรียมไว้มาใส่ในแก้วค่ะ จากนั้นนะคะนำเทียนที่เราละลายมาเทใส่ค่ะ จากนั้นพักเทียนไว้ให้เย็นนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมาริสาทรงน้อย เลขที่ 20 ปวส 1/2 การบัญชีค่ะ วันนี้จะมาทำขนมถ้วยกะทิใบเตยค่ะ นี่ค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่ 1 นำใบเตยมาล้างน้ำให้สะอาดค่ะ ขั้นตอนที่ 2 นำใบเตยมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อนำไปปั่น ขั้นตอนที่ 3 นะคะนำใบเตยใส่ลงโถปั่นแล้วนำน้ำใส่ตามค่ะ แล้วปั่นใบเตยจนละเอียดค่ะ ขั้นตอนที่ 4 นำใบเตยที่ปั่นเสร็จแล้วมากรองน้ำออกค่ะ ขั้นตอนที่ 5 นะคะ 1 ใส่แป้งข้าวเจ้า 2 ใส่แป้งเท้ายายม่อม 3 ใส่น้ำตาลมะพร้าว 4 ใส่กะทิพอประมาณเพื่อนวดแป้งกับน้ำตาลให้เข้ากันค่ะ 5 ใส่น้ำกะทิที่เหลือทั้งหมดค่ะ 6 ใส่น้ำใบเตยทั้งหมดแล้วคนจนเข้ากันค่ะ ขั้นตอนที่ 6 นะคะนำแป้งข้าวเจ้าใส่ลงไปในกะทิ น้ำตาลทราย เกลือค่ะ แล้วก็คนจนเข้ากันนะคะ ขั้นตอนที่ 7 นำน้ำมาตั้งให้เดือดค่ะ ขั้นตอนที่ 8 พอน้ำเดือดแล้วนำถ้วยตะไลมาวางเรียงกันให้เต็มซึ้งค่ะ เมื่อวางถ้วยจากในจนเต็มแล้ว แล้วนำไปนึ่งต่ออีก 3 นาทีค่ะ ขั้นตอนที่ 9 นำส่วนผสมส่วนที่ 1 มาใส่ค่ะ แล้วนึ่งต่ออีก 5 นาทีค่ะ ขั้นตอนที่ 10 นำส่วนที่ 2 มาใส่ค่ะ แล้วนึ่งต่ออีก 7 นาทีค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวสุพนิดา อมศิริ เลขที่ 26 ปวส 1/2 การบัญชี วันนี้จะมาทำผลิตภัณฑ์ของสารธรรมชาติค่ะ วันนี้ทำเป็นสบู่สมุนไพรจากใบเตยค่ะ ที่มาและความสำคัญ ใบเตยเป็นพืชที่มีสารคลอโรฟิลล์และน้ำมันหอมระเหยตามธรรมชาติ ช่วยให้ผิวสดชื่น ลดการอักเสบระคายเคือง และช่วยให้กลิ่นหอมผ่อนคลาย การนำใบเตยมาทำเป็นสบู่เป็นการเพิ่มมูลค่าสมุนไพรไทย ลดการใช้สารเคมีในผลิตภัณฑ์ดูแลผิว วัสดุอุปกรณ์ 1. เบสสบู่ 2. ใบเตย 3. น้ำมันมะพร้าว 4. แม่พิมพ์ 5. เครื่องปั่น 6. หม้อ ขั้นตอนการดำเนินการ 1. ล้างใบเตยให้สะอาด หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วนำไปปั่นให้ละเอียด 2. นำใบเตยไปกรองกับน้ำสะอาด จะได้เป็นน้ำใบเตย 3. ตั้งหม้อใส่เบสสบู่ลงไปให้ละลายด้วยไฟอ่อนๆ 4. ใส่เบสสบู่ลงไปในน้ำใบเตยแล้วคนให้เข้ากัน เติมน้ำมันมะพร้าวลงไปนิดนึงเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้น 5. เทส่วนผสมลงในแม่พิมพ์ แล้วรอสบู่เซ็ตตัว แกะออกจากแม่พิมพ์ ผลการดำเนินการ ได้สบู่สมุนไพรใบเตย สีเขียว สวยงาม มีกลิ่นหอมอ่อนๆจากใบเตย เนื้อสบู่เนียน ล้างผิวแล้วรู้สึกสะอาดสดชื่น ไม่แห้งตึง และอ่อนโยนต่อผิว สรุปผลการศึกษาและข้อเสนอแนะ สบู่จากสารธรรมชาติ เช่นใบเตย สามารถให้ประโยชน์ต่อผิว และลดการใช้สารเคมีได้จริง ควรเลือกใบเตยสดและสะอาด เพื่อคุณภาพที่ดี
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอรัชพรฉลาดดี ปวส1/2การบัญชีเลขที่ 28 ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำถุงหอมจากสมุนไพรกันค่ะ
ขั้นตอนที่ 1 เราจะนำใบเตย ตะไคร้ ใบมะกรูด มาตัดเป็นชิ้นเล็กๆ ตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ เมื่อเราตัดเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 2 เราจะนำสมุนไพรที่เราเตรียมไว้ไปตากแดด 1-2 แดดค่ะ ขั้นตอนที่ 3 เราจะนำสมุนไพรใส่ถุงที่เตรียมไว้ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วสามารถนำไปแขวนในห้องน้ำหรือตู้เสื้อผ้าตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ